สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุดิน ดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกรนะคะ หมอมินอ่านทางไทยเราทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิป ส่องคนรักเก่าแน่นอนละค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคนที่จบไปแล้วนะคะ ก็คือส่องได้ หรือเพื่อนๆคนไหนที่รักๆเลิกๆนะคะ เขาหายเงียบไป ก็ส่องได้เช่นกันนะคะ แต่ส่องอย่างมีวิจารณญาณในการส่อง เพราะพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมก็คืออ่านไพ่กว้างๆนั่นแหละค่ะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปไปตัดสินใจว่าเป็นเรานะคะ เป็นไพ่นี้อ่านสลับกันเป็น vice versa ได้นะคะ มาฟังกันเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณ The Judgment นะคะ The Judgment คือการตื่นรู้ การรับรู้นะคะ เหมือนสิ่งใดก็ตามที่เราเคยทุกข์ใจเสียใจเห็นไหมคะ ได้ถูกนะคะเทพเจ้ากาเบียนท่านเป่าแต่นะคะขึ้นมา เพื่อให้เราได้ฟื้นฟื้นหมายถึงว่าสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นวิบากกรรมอะไรต่างๆที่ผ่านมานะคะ คุณจะได้รับการเยียวยาหรือเราจะหลุดพ้นจากตรงนี้ส่วนคนนะคะ Justice กับ Judgment ใครที่ทำไม่ดีกับเรานะเพื่อนๆก็ปล่อยเขาไป เดี๋ยวผลวิบากกรรมเขาต้องได้รับความยุติธรรมจะมาเสิร์ฟถึงที่นะคะ ตรงนี้ คุณอาจจะได้เคลียร์ใจนะหนึ่งดาบนะคะ โยกกันกับนายถือถ้วย ได้เคลียร์ใจได้เคลียร์ปัญหากับบางคนว่าจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ถ้าใครคบกับใครมานานมีโอกาสถ้ามีโอกาสได้วนกลับมานะคะ เราเริ่มต้นกันใหม่นะคะภายตรงนี้แต่ถ้าไม่ใช่ คุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็นนะคะหนึ่งดาบนะคะ จากจำนวนเลือกที่เป็น The Lover แน่นอนละค่ะ คุณจะมีเสน่ห์มากเพื่อนๆธาตุดิน จะมีคนเข้าหาคุณเยอะในอนาคตใกล้ๆนะคะ บอกธาตุก่อนเนาะคุณอาจจะคุยกับเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ชาวมีนลัคนามีนธาตุลมตุลกุมเมถุนอ่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจติกชาวตุลลัคนาตุลธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่จริงนะคะ มินว่าคุณคุยกับใครก็ได้ละค่ะ ไม่ไม่ต้อง fix เนาะ The Sun นะคะ ความการประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ บางคนจะมีรถนะคะ เพื่อนๆนะ บางคนหน้าที่การงานโต สี่ไม้เท้านี่โยกกับ The Sun หมายถึงราชการจะโดดเด่นนะคะ มีโอกาสสอบรับราชการได้ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนทำงานนะคะ อาชีพของคุณเองนะคะ เป็นเจ้าของกิจการ แบรนด์ที่คุณทำประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อนๆนะ อะไรที่คุณรอสอบแข่งขันแปลว่าประสบความสำเร็จได้โอกาสลดใหม่ หรือมีโอกาสนะคะ ถ้าใครนะคะที่มีปัญหากันนะคะ เงียบกันไปมาส่องดูนะคะ ไม่เกินสามเดือนนี้หรือหกเดือน มีโอกาสได้วนกลับมามาคืนดีกันนะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าเป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะรับรู้ได้ฟื้นได้ตื่นแล้วว่าเอ้ยใครดีกับเขานะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แน่นอนล่ะ มินว่าคุณจะเดินหน้าต่อไป จะมีคนเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะมีเสน่ห์มากแหละ แต่หนึ่งในนั้นนะคะ จะมีคนที่ชัดเจน เขาอาจจะเป็นเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนนะคะ เป็นกัลยาณมิตรนะคะ ได้พูดคุยในเรื่องอนาคตร่วมกับคุณนะคะ เข้ามาเติมเต็มในชีวิตให้สวยสดงดงามเป็นสิบถ้วยนะคะเพื่อนๆห้าถ้วยหมายถึงว่า คุณอาจจะไม่อยากเปิดใจ หรือคุณก็ยังเจ็บยังทุกข์ยังเศร้ากับบางบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอดีตของคุณนะคะ ขอให้คุณนะคะเพื่อนๆเนาะไพ่ตัวนี้คือมองถ้วยที่มันยังตั้งอยู่นะคะ แล้วก็ move on ชีวิตต่อไปเนาะณตรงนี้เดี๋ยวมินขอดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมานะคะเป็นยังไงบ้าง เจ็ดเหรียญนะคะเจ็ดเหรียญนี้คุณอาจจะเคยรอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่ห่างไป นะคะเลขเจ็ดนี้เป็นดาวเสาร์นะคะเหน็ดเหนื่อย คุณอาจจะสร้างอะไรกับคนนี้มาเยอะ หรือทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อเขาเยอะนะคะคุณก็เลยมองเหรียญนี้อย่างเขาเรียกว่าอย่างพิจารณาพิจารณาว่าเราจะเอายังไงต่อกับสิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงหัวใจกับคบเขามานานแล้ว รอว่าจะเป็นยังไงเขาจะดีไหมนะคะ เขาจะเป็นยังไงกับเราต่อ รอความชัดเจนก็ได้นะคะ เดมเพลสแน่นอนละบางท่านนะคะ คุณเนี่ยแหละเป็นคนที่ให้ผู้อื่นให้ความรักเอาใจใส่ดูแล take care ดีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เพราะว่าเราเป็นเทพธิดาวีนัสเป็นดาวศุกร์นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ มีโอกาสใหม่ๆนะคะ เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เนาะหรือบางคนไปเจอคนที่เขามีเจ้าของหรือเปล่านะคะเพื่อนๆสิบดาบเนาะคุณนอนจมกองเลือดเลยเหนื่อย เจ็บปวดและเสียใจกับสิ่งที่เราโดนมานะคะ เหนื่อยสะสมมาเยอะกับบางคน สามเหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะไปนะคะยุ่งเกี่ยวกับคนใกล้ตัว เช่นเพื่อนที่ทำงานเพื่อนของเพื่อนหรือในสายงานนะคะคบกันแล้วใกล้ชิดทำให้ผูกพันนะคะเพื่อนๆนะทำให้เป็นรักมือที่สามก็ได้นะ ได้แช่รอชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติคนแดนไกลต่างอายุต่างศาสนาเราได้ด้วย หรือความรักคุณอยู่ไกลกัน แต่ถ้าอยู่ใกล้แปลว่าหัวใจมันห่างนะ นะคิงถือถ้วยนะคะเพื่อนๆคนนี้ คิงถือถ้วยนี่เป็นถ้วยเป็นพลังงานของธาตุน้ำที่รู้สึกว่าถ้าคนนั้นนะคะเขามี เขาอาจจะอยู่ใกล้ใครแล้วรู้สึกว่า ผูกพันกับคนนั้นก็ได้นะใจอ่อนขี้สงสารนะคะคนคนนี้ อืม The Fool นะคะความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะห่างกับใครมาหรือคนนี้เขาต้องการความเป็นอิสระหรือเราเจ็บมาเยอะละเราต้องการจะหลุดจะพ้นแล้วเราไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้อยากเริ่มชีวิตใหม่นะคะสบายใจมากกว่านี้พอละกับสิ่งที่เจอ หรือความรักของคุณคนนี้เขาไม่มีสถานะให้เรานะคะ หกไม้เท้าบางคนทำงานด้วยกันหรือบางคนคบกันมาระยะยาวนาน นะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรความรักเริ่มนิ่ง นะคะเริ่มเงียบเริ่มหลุ่มๆดอนๆนะคะ The Judgment มินว่าคุณรู้แล้วคุณตื่นรู้แล้วนะคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากจะหมดวิบากกรรม ไม่อยากอยู่ในสถานะที่นะคะเราเป็นตัวเลือกของใครก็ได้เขาอาจจะเป็นคน friendly มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ เดี๋ยวมินดูดีกว่าว่า นะคะสองคนรักเก่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะไปได้ดีมีสุขไหมนะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะอ่ะ ขอดูนิดนึง สิบดาบนะคะ โอ้ไพ่กระโดดออกมา เขารู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน เขาบอกเขาจะนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ หรือไม่สบายก็ได้นะคะ ตรงนี้ แปดไม้เท้าเขาอยากคุยอยากสื่อสารกับใครสักคน อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือคนอื่นก็ได้นะคะ เพราะเป็นพลังงานเขา นะคะคิงเธอเรียนนะคะ เพื่อนๆธาตุดินกับพฤษภมังกร คนนี้เขาเงียบเขานิ่ง เขามีทิฐิมีอีโก้นะคะ จัติกมีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะ ด้วยเหตุด้วยผล นะคะ หรือนะคะ เลือกเยอะ คิดเยอะนะคะ เบื่อ ช่วงนี้ช่วงที่เบื่อ เบื่อหน่ายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ดังใจนะคะ เก้าดาบเครียดนะคะ คิดเยอะคิดมาก คนนี้นอนไม่หลับ เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องงานก็ได้นะคะ งานเยอะงานมาก หรือไม่มีเวลาก็ได้นะคะ ฮะไพ่อย่างเหมือนของคุณเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ เหมือนเขากำลังจะไปง้อใครนะ เดมพลันชาวธนูลัคนาธนูนะคะ เขาก็เครียดรู้สึกสับสนนะคะ คนนี้นะ จะเอายังไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อยากจะไปง้อใครสักคนนะคะ เดี๋ยวมินดูดิว่าใช่คุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นสิบถ้วยนะคะเพื่อนๆ สิบถ้วยเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ บางคนคบกันมายาวนาน บางคนเป็นครอบเป็นครัวหรือเปล่านะคะ นึกถึงคุณ เดี๋ยวมินขอดูนะว่า นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สองคนรักเก่า ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา เขาบอกว่าคุณกับเขาตอนนี้เราอาจจะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่ง มีทิฐิมีโก้หรือเปล่า คิงถือดาบเนาะ ธาตุลมตุลกุมเมถุน ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนที่รู้สึกว่า ปากหนัก ปากแข็งนะคะ แต่ใจอ่อนเนาะนะคะ นิ่งเงียบนะคะ อยู่ในหมวดในโซนของตัวเอง นะคะ อยากจะทำอะไรให้มันชัดเจน สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ มีคนที่รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ มีความสามารถ แต่ว่าบางช่วงบางเวลาที่เราไม่ค่อยเข้าใจกัน ต่างคนต่างอยากเอาชนะหรือเปล่านะคะ หรือเขาอยากวนกลับมานะคะ เขายังชอบ อ่า เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมไพ่สองถ้วยนะคะ ขึ้นมาสองรอบละ เขาบอกว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่ออกมา เขาก็รอนะ รอที่จะคุย รอที่จะเคลียร์ รอที่จะเป็นวันของเรา สี่ไม้เท้านะคะ ตรงนี้ขึ้นมา มีคนที่รู้สึกว่าคุณคือความมั่นคง คุณกับเขาอาจจะเคยคุยกันเรื่องอนาคต หรืออยู่กันมานานก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เอ่อ จริงด้วยเพื่อนๆมีคนอยากมาง้อมาขอโอกาสคุณนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ เขาบอกว่าอยากให้มีพรหมลิขิต อยากให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้วนกลับมานะคะ ถ้าใช่คู่กันแล้ว นะคะ ขอให้ได้วนกลับมาก็ได้ อืม นะ ควีนถือไม้เท้าเนาะ ธาตุไฟ เมษสิงหนู เขาอยากจะ take action คุณนะ เขายังถือคุณไว้อยู่ในมือเลยค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ คนคนนี้นะคะอยากมอบโอกาสใหม่ๆให้กับคุณ หรืออยากขอโอกาสนะคะสองไม้เท้า รอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่จากไป มินพูดเป็นสองประเด็นนะคะหนึ่งเพื่อนๆธาตุดินอาจจะเจอนะคะความรักครั้งใหม่ คนคนนี้นะคะเป็นพร้อมที่จะเป็นคนผู้ผู้เป็นผู้ผู้ให้ มีเงินมีทองเกื้อกูลคุณนะคะ เขาบอกเขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกดีนะคะเพื่อนๆเป็นสองถ้วย เขาชอบคุณมาก เขาบอกเจอแล้วรู้สึกผูกพันผูกถูกชะตานะคะ ตรงนี้เนาะเขาบอกคุณน่าจะเป็นคนที่มีฐานะดี โปรไฟล์ดีอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ไพ่ตรงนี้เขาอยากจะเข้ามาเริ่มจากกันเป็นเพื่อนก่อน แต่ว่าเขาคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การคบกันระยะยาวนะคะ ตรงนี้นะ อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนกับคุณ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะ คุณอาจจะเจอทางโลกออนไลน์ก็ได้ ทางสายเพื่อน หรือสายงานที่คุณทำแล้วเขาติดต่อให้นะคะ หรือไม่ก็นะคะเพื่อนเพื่อนติดต่อให้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะไพ่ขึ้นมานะคะ อ่านะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ จะเป็นยังไง แต่บางคนเขาก็รอคุณไปง้ออยู่หรือเปล่านะคะ แต่คนคนนี้ค่อนข้างมีทิฐิอีโก้นิดนึงนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สองคนรักเก่าธาตุดิน เด็กถือถ้วยนะคะ บางคนจะมีคนอายุน้อยนะคะ เข้ามา หรือบางคนมีลูกด้วยกันนะคะ แต่ว่าบางท่านอาจจะความรักมันเริ่มเบาบางหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะ แปดไม้เท้านะคะ อะไรที่โดนบล็อก อะไรที่ไม่คุยกัน จะได้สื่อสารนะคะ จะได้คุย จะ จะได้เคลียร์นะนะคะ หกไม้เท้า The Wheel of Fortune นะคะ สองถ้วยขึ้นมาสองรอบละ สองไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า The Chariot ไนท์ถือไม้เท้า เก้าถ้วย หนึ่งดาบ The Star The Temperance นะคะ โอเค คืออย่างนี้นะคะ หนึ่งนะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้ระวังนะ มินแค่บอก แปดไม้เท้ากับไนท์ถือไม้เท้า เขาเรียกว่า one night stand ไม่ใช่เขามาหลอกเราหรอกเพื่อนๆ มันเหมือนว่าเรารู้จักใครแล้วเราร้อนแรง เรากับเขาคุยกันปุบปับไม่ถึงเดือนอย่างเงี้ย มีอะไรกันเร็วนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็เหมือนไฟไหม้ขี้เถ้านะคะ เพื่อนๆเนาะนะคะ ไฟไหม้ฟางเนี่ยเหลือแต่ขี้เถ้า แล้ว ช่วงโปรโมชั่นมันก็จะจบ มินอยากแนะนำว่าให้ให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้ค่อยเรียนรู้นะคะ นิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆนะคะ ปรับเปลี่ยนบางอย่าง เพราะบางครั้งความรักของคุณอาจจะไปไปกับกับอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกัน เช่นทางด้านหน้าตาทางสังคม อายุ หรือเชื้อชาติศาสนาหรือเราอยู่ไกลกันนะคะ หรือไม่ถ้าไม่ได้อยู่ไกลแปลว่าเรามีโอกาสที่มันยังไม่แน่นอนอ่ะ มันปรับเปลี่ยนได้เสมอนะคะสำหรับคนที่เจอกันใหม่ๆ แต่แน่นอนละค่ะ หนึ่งดาบคือคุณจะ ตัดจบไปคุณไม่รอใครแล้วถ้าใครคนนั้นไปไปกลับกันแล้วไม่ซื่อสัตย์ คือหลุ่มๆดอนๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่า The Star ชาวกุมลัคนากุมเนาะนะคะอะไรที่มินยังไม่อ่านธาตุให้มินก็จะอ่านเพิ่มให้คุณจะรู้สึกว่า คุณเยียวยาหัวใจตัวเองได้แล้วคุณสบายใจมากกว่านะคะใครเข้ามาในช่วงนี้คุณก็คุยนะแต่บางท่านอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่จะมีบางคนที่รีบร้อนนะคะไม่ต้องรีบเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณจะมีคนเข้ามาที่เป็นพรหมลิขิตนะคะอาจจะเป็นต่างชาติอาจจะเป็นคนไกล หรือคนที่ชอบเดินทางบ่อยหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ นะคะการเดินทางนะคะคนคนนี้เนาะถ้าใครมีปัญหาทะเลาะกันมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจนะคะกลับมาเคลียร์ปัญหานะคะบางคนจะเจอความรักทางโลกออนไลน์บางคนเจอเพราะสายงานก็ได้นะคะทำงานร่วมกันยังคุยกันนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาบางคนเจอเด็กเข้ามานะคะอายุน้อยกว่ามากๆเลยนะคะ ค่อยๆคุยนะคะแต่คุณจะมีคนเข้าหานะในในบางช่วงคุณอาจจะเครียดอาจจะปวดหัวสับสนเพราะว่ามีคนเข้าหาเยอะ มีนขอไพ่แนะนำคุณดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้างนะคะ อ่า สุดท้ายละไพ่จะแนะนำยังไง เก้าเหรียญนะคะการเงินคุณช่วงนี้บูมนะคะมีเงินก้อนเข้ามาหรือเก็บเงินได้เยอะ หรือเก้าเหรียญถ้าเป็นไพ่เขาเรียกว่าคุณไม่ได้รีบร้อนละเหมือนคุณ มีเสน่ห์นะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะเข้าหาใครคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากกว่านะคะอยู่ในหมวดนี่ไงจริงด้วยสวยๆรวยๆหล่อๆไม่ตามใครละเหนื่อยละพอละนะคะหาเงินหางานสร้างเงินสร้างงานดีกว่าแต่ คุณจะมีเสน่ห์จริงๆด้วยเพื่อนๆมีคนเข้าหาเยอะเนาะนะคะหนึ่งในนั้นคุณอาจจะเลือกได้นะคะบางคนก็รักเพศเดียวกันรักได้หมดละค่ะความรักนั้นนะคะซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน สิบเหรียญอ่าบางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ อาจจะเริ่มจากทำงานประจำแล้วมองหางานเสริมหรือการเรียนต่อเพิ่มเติมหรือการสอบแข่งขันนะคะตรงนี้นะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้เงินก้อนนะคะสิบเหรียญคุณจะสร้างฐานะมั่นคงทางการเงินนะคะตรงนี้แน่นอนแหละความรักคุณมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะแต่ปักนี้คุณจะจะคล้ายๆว่าค่อยๆเป็นมากกว่านะพอละไม่รีบไม่ร้อนละที่ผ่านมามันมีประสบการณ์เยอะนั่นเองค่ะแต่ถ้าใครมีปัญหาช่วงนี้ไม่เกินสามเดือนนะคะ นะคะคุณมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะคะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะแต่ส่วนอย่างอื่นคือการปรับคือการ balance นะเพื่อนๆนะเราต้องทำควบคู่กันไปนะบางครั้งอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ มีเสน่ห์เยอะคนเก่าก็มาคนใหม่ก็จะคุยอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะถ้าคุณถูกจริตกับอาจารย์ท่านใดมินพูดก่อนเนาะนะคะ มินขอความเป็นกลางๆดีกว่านะคะ บางขั้นอยากดูดวงส่วนตัวนะคะถ้าคุณชอบอาจารย์ท่านใดจริตตรงกันเราจะดูดวงแม่นขึ้นถูกไหมคะแต่ถ้าคุณชอบมินนะคะมินบอกเลยว่าการดูดวงส่วนตัวนี้คุณต้องพร้อมรอคิวได้นะคะอาจจะไล่คิวถึงสองและสามวัน นะคะแล้วก็โอนจองคิวล่วงหน้าเพื่อจะรอคิวดูดวงและสามนะคะ ต้องรอดูดวงตามนัดหมายนะคะเลื่อนไปเปรียบเปลี่ยนเวลานู้นเวลานี้หมอไม่ขอรับนะคะเพราะว่าจะเสียเวลาทั้งคู่นะคะหมอมีอะไรที่ทำเยอะแยะขอบคุณมากมายค่ะชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ